สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่ 9 เรื่อง ป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้ยา สำหรับชั่วโมงเรียนนี้นะคะ เป็นชั่วโมงเรียนที่ 4 ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 29 เรื่อง ระบบสุขภาพภาคประชาชน กับการมีส่วนร่วมป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้ยา และการมีส่วนร่วมป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้ยา เหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนเรียนให้นักเรียนเตรียม สมุด หนังสือ และปากกาให้พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนเข้าเรียน คุณครูมีคำถามหนึ่งคำถามมาถามพวกเราค่ะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าระบบสุขภาพภาคประชาชน หมายถึงอะไร ผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพของพวกเราหรือเปล่า หนูคิดว่าอาจจะเป็นนโยบายที่ดูแลสุขภาพคนไทยหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ละคนอาจจะมีคำตอบที่แตกต่างกันมากมายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะ พวกเราจะมาหาคำตอบจากการเรียนในบทเรียนนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สาระการเรียนรู้ที่ 6 เรื่อง ระบบสุขภาพภาคประชาชน กับการมีส่วนร่วมป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้ยา ระบบสุขภาพภาคประชาชน คือกระบวนการที่สมาชิกของชุมชนมีความรู้ ความเข้าใจ ร่วมมือกันดูแล และจัดการให้เกิดสุขภาวะที่ดีขึ้นด้วยตนเอง หรือด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชน มีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมด 3 ประการ 1. คน คนคือองค์ประกอบหลักสำคัญ เพราะร่วมมือกันคิดและทำ 2. องค์ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการ เทคโนโลยี ภูมิปัญญา หรือประสบการณ์ต่างๆ 3. ทุน หมายถึงทุนทั้งตัวเงิน ทุนทางสังคม และทรัพยากรทางธรรมชาติ จากปัญหาความไม่ปลอดภัยจากการใช้ยา ที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ยาที่ไม่เหมาะสมของผู้ป่วย เกิดมาจากความรู้เท่าไม่ถึงการ ได้แก่ 1. ปรับขนาดของยาตามใจชอบ อันตรายที่อาจเกิดขึ้นคือ การดื้อยา ครั้งต่อไปจะต้องใช้ยาที่แรงขึ้น หรือหากเพิ่มขนาดของยาเอง ทำให้เกิดอันตรายได้ เช่น ตับและไตทำงานหนัก 2. การนำยาของผู้อื่นมาใช้ อาการที่เหมือนกันอาจเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกัน จะทำให้รักษาโรคไม่หาย และเสี่ยงต่ออาการแพ้ยาหรืออาการข้างเคียงจากยา 3. ไม่พร้อมฟังคำอธิบายจากเภสัชกร บางครั้งอาจมีการเปลี่ยนชนิดหรือขนาดของยา หรือมีอาการข้างเคียงที่จะต้องทราบล่วงหน้า ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราจะได้มาจากการอธิบายของเภสัชกร 4. เก็บยาไม่ถูกต้อง การเก็บยาไว้ในสถานที่ที่ร้อนจัด หรือเข้าใจว่าเก็บยาทุกชนิดใส่ตู้เย็น อาจทำให้ยาเสื่อมสภาพก่อนถึงวันหมดอายุ หรือประสิทธิภาพยาลดลง 5. ไม่ดูวันหมดอายุ ก่อนกินยาทุกครั้งต้องดูวันหมดอายุ ยาแต่ละประเภทมีอายุการใช้งานแตกต่างกัน เช่น ยาน้ำ แบบยังไม่เปิดใช้มีอายุ 3 ปี แบบเปิดใช้มีอายุ 6 เดือน แบบน้ำเชื่อมมีอายุ 1 เดือน ยาปฏิชีวนะชนิดผงแห้ง เป็นชนิดที่ต้องผสมน้ำก่อน เมื่อผสมน้ำแล้วมีอายุ 7 วัน ยาเม็ด มีอายุประมาณ 5 ปี ยาหยอดตา อายุประมาณ 1 เดือน 6. ลืมกินยา หากลืมหลังอาหารหรือก่อนนอน ควรข้ามยามื้อที่ลืมไป ถ้าลืมหลังอาหาร หากยังไม่เกิน 15 นาทีให้รีบกิน ถ้าเกินควรกินหลังอาหารมื้อถัดไป 7. ใช้ยาไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะยาที่มีวิธีการใช้พิเศษกว่ายาอื่นๆ หากใช้ไม่ถูกต้อง จะไม่เกิดผลในการรักษา 8. ไม่นำยาเก่ามาด้วยเมื่อไปรักษาอาการอื่น ทำให้ไม่ได้รับยาที่กินต่อเนื่อง และแพทย์ไม่ทราบว่ากินยาอะไรอยู่ก่อน 9. มักไปรับการรักษาจากสถานพยาบาลหลายแห่ง ทำให้ได้รับยาซ้ำซ้อน บางครั้งยามีปฏิกิริยากัน อาจเสริมฤทธิ์กัน หรือทำให้ฤทธิ์ยาบางยามีประสิทธิภาพลดลง 10. เชื่อว่าการใช้ยาดีกว่าการป้องกันการเกิดโรค คนส่วนใหญ่ชอบที่จะได้รับยาจากแพทย์เพื่อรักษา มากกว่าการรับฟังคำแนะนำการดูแลตนเองเพื่อป้องกันการเกิดโรค ซึ่งแท้จริงแล้วการป้องกันการเกิดโรคดีกว่าการได้รับยา สาระการเรียนรู้ที่ 7 เรื่อง การมีส่วนร่วมป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้ยา การมีส่วนร่วมป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้ยา ข้อที่ 1 อ่านฉลากยาทุกครั้งก่อนใช้ และใช้ยาตามที่แพทย์สั่ง หากมีข้อสงสัยให้ปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนใช้ยาทุกครั้ง ไม่ควรหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตซื้อยามากินเอง 2. ดูแลให้คนในครอบครัวใช้ยาตามที่แพทย์สั่ง ถ้าผู้ใช้ยามีอาการแพ้ยา หรืออาการผิดปกติ ให้นำส่งแพทย์ทันที 3. เข้าร่วมกิจกรรมการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับยา เพื่อลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการใช้ยา ซึ่งจัดโดยหน่วยงานทางสาธารณสุขในท้องถิ่น 4. ร่วมมือกับเพื่อนจัดกิจกรรมกลุ่มอาสาสมัคร ทั้งในสถานศึกษาและในชุมชน เพื่อรณรงค์การใช้ยาให้ถูกต้อง เช่น การจัดตู้ยาสามัญประจำบ้าน การใช้ยาที่ถูกต้อง ตั้งโต๊ะให้ความรู้เรื่องยาหลังเลิกเรียน ตัวอย่างการจัดตู้ยานะคะ ชั้นบนไว้สำหรับยาใช้ภายใน ชั้นกลางยาใช้ภายนอก ชั้นล่างสำหรับเวชภัณฑ์ต่างๆ และเนื้อหาสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรามาสรุปสิ่งที่พวกเราได้เรียนกันไปดีกว่าค่ะ ระบบสุขภาพภาคประชาชนมีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมด 3 อย่าง ได้แก่คน องค์ความรู้ และทุน พฤติกรรมการใช้ยาที่ไม่ปลอดภัยของประชาชน ได้แก่ 1. ปรับขนาดของยาตามใจชอบ 2. นำยาของผู้อื่นมาใช้ 3. ไม่พร้อมฟังคำอธิบายจากเภสัชกร 4. เก็บยาไม่ถูกต้อง 5. ไม่ดูวันหมดอายุ 6. ลืมกินยา 7. ใช้ยาไม่ถูกต้อง 8. ไม่นำยาเก่ามาด้วยเมื่อไปรักษาอาการอื่น 9. มักไปรับการรักษาจากสถานพยาบาลหลายแห่ง และ 10. เชื่อว่าการใช้ยาดีกว่าการป้องกันการเกิดโรค แต่ว่าเราสามารถเรียนรู้การมีส่วนร่วมป้องกันความเสี่ยงต่อการใช้ยาได้ เพื่อลดพฤติกรรมการใช้ยาที่ไม่ปลอดภัย ซึ่งมีด้วยกันดังนี้ค่ะ 1. อ่านฉลากยาทุกครั้งก่อนใช้ 2. ดูแลให้คนในครอบครัวใช้ยาตามที่แพทย์สั่ง 3. เข้าร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับยา และ 4. ร่วมมือกับเพื่อนจัดกิจกรรมกลุ่มอาสาสมัคร หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ และเพื่อเป็นการทบทวนบทเรียน ท้ายหน่วยเราจะมีแบบทดสอบออนไลน์ให้นักเรียนได้ทำไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวพวกเรามาดูตัวอย่างแบบทดสอบกันก่อนนะคะ ข้อใดไม่จำเป็นต้องปรากฏบนฉลากยา กอไก่ ชื่อยา ขอไข่ ผู้ผลิต คอควาย เอกสารกำกับยา งองู ข้อความยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษ นักเรียนตอบได้ไหมคะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควาย เอกสารกำกับยานั่นเองค่ะ ถ้าหากว่านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำแบบทดสอบพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยนักเรียนสามารถสแกนเพื่อทำแบบทดสอบได้ จาก QR code ที่ขึ้นอยู่ตามภาพเลยนะคะ สุดท้ายคุณครูก็ขอจบบทเรียนและหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงเรียนถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ